จริงๆทรงของลำพูนเนี่ยดูน่าเป็นห่วงกว่าอุทัยนะในเรื่องของทั้งตัวผู้เล่นหรือวิธีการเล่นเนี่ยพี่จูนมองไง
กาม่าจะเป็นลักษณะว่าลองผิดลองถูกพี่มองว่าเขากำลังเล่นกับทีมใหญ่ด้วยการที่แลกหมัด
อ๋อ
มันไม่ควร
แพ้บุรีรัมย์
สุโขทัยเกมแรกแพ้บุรีรัมย์
แพ้บุรีรัมย์มาเข้าใจได้
เข้าใจได้แพ้บียูเข้าใจได้แพ้สุโขทัย
แพ้แบงคอกเข้าใจได้ แต่แพ้สุโขทัยในบ้านไง
เนี่ยแหละถ้ามีสัก 3หรือ4แต้มอันเนี้ยโอเคเข้าใจได้
ตรงนี้สำคัญ ครับ
แต่ก็ถือว่าหนักจริงนะ
ใช่ใช่
หนักกับการที่ไม่มีแต้มแล้วกัน
เกมนี้ก็มีประเด็นดราม่าเหมือนกัน
ครับ
เรื่องของ VAR ก็ถือว่าเป็นคลาสสิกอยู่แล้วของไทยลีกนะฮะไปดูเกมที่แม่กวงสเตเดียมหน่อยนะฮะลำพูนวอริเออร์สเจอกับทรูแบงคอก
เอาเนี่ยแหละนี่คือประตูแรกที่เกิดขึ้นแล้วก็ VR นะ
ครับ
VR
มันเหมือนสัมผัส มือมันไปโดนไปฉลับมือ
อาลีซิโซโก้หม่งไปก่อนแล้วก็ไปโดนมือของ
แขนท่อนแขน
สิโรจน์ฉัตรทอง
ใช่
ไวมากอ่ะ
ไวคือทีแรกก็ยังงงว่าฟาวล์เหรออะไรเงี้ย
ไม่เห็นนะตอนแรกไม่เห็น
ใช่
แต่พอไปดูภาพช้าซีโร่ทำหน้าเออพี่ก็เลยรู้แล้ว
<laughs>
อ๋อเก็บทรงไม่อยู่
พี่ก็เลยเห็นเลยอ๋อแน่นอนแล้วเรียบร้อย
อ่ะก็อันนี้ชัดเจนไหมพี่ผมว่าชัดเจนนะ
ชัดเจนต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วิถีฟุตบอลเดินทาง
ชัดเจนเนาะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนมันเปลี่ยนทางบอลด้วย
เข้าประตู ใช่ครับ ใช่ครับ
เปลี่ยนทางบอล ก็ทำให้ประตูนี้ไม่ได้
ครับ
และเป็นจุดเปลี่ยนก่อนเลยทำให้ทาง BU ยังอยู่ในเกม
ครับ พอไม่เสียนะมันก็กลับมา
ซึ่งมันก็ชัดเจนนะเพราะว่าในเกมนี้เดี๋ยวมันก็มีจังหวะที่ VR ก็ริบประตูคืนเหมือนกัน
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นกลายเป็นแบงคอก มาได้ประตู
เนี่ย
สุพรรณทองสงต้องยอมรับว่าเป็นตอนนี้ฟอร์มกำลังกลับมานะ
โอ้โห ตอนนี้บอกว่าทอมเบียร์คือใครครับโทษที
ดูดิ
เสียดายนะไม่ติดทีมชาตินะ
ใช่ครับ แต่ทีแรกอะพี่คิดว่าลูกเนี้ยน่าจะโดนยึด
สุพรรณ
VAR เพราะว่าการเกี่ยวบอลมายกเท้าเนี่ย
ลำหน้า อ๋อโอ
จังหวะนี้
โอ
้
แต่ว่าผู้ตัดสินมองว่าการ
เคโอเคโอเค
ฟาว
ก้มลงมาเล่นมากกว่าใช่
ก้มก้ม
ครับ
แล้วก็เลยทำให้โอเคเป็นประตูขึ้นนำ
ก้ม และอีกหนึ่งคนที่เราไม่พูดถึงไปแล้วคือปกเกล้าเนี่ยแหละพูดทุกวีคพูดทุกวีคเลย
ดีมากนะ ดีมากนะ
ครับ
เมื่อไหร่เป็นพี่แบนปกเกล้าต้องมาจริงๆนี่คือนักเตะคู่กายจริงๆนะ
ครับ
ครับ
โอ้แล้วเล่นดีมากเอาหลังจากนั้น ไอ้ลูกนี่ดูลูกนี้ก่อนนี่
ความแข็งแรงนะจังหวะโฮบอลแรก
นี่ก็ดีมากมามูด
มามุนนี่ก็ดีดี
แต่ว่ามันไปโดนมือตอนที่แบบไม่น่าเชื่อว่าเห็นน่ะเนี่ยมาสัมผัสมือตรงเนี้ยแล้วมันทำให้ฟุตบอลมันเปลี่ยนทางมาเข้าเท้าพอดีอ่ะ
ครับพอมันโดนมือแล้วมันก็ส่งผลกับจังหวะที่ได้เป็นประตูพอดี
ผู้เล่นเกมรุกด้วยแหละโดน
ใช่
ใช่
พอบอลโดนมือถือว่าเป็นแฮนด์บอลทุกกรณี
ครับ
ครับ
นะครับแล้วมันมีเกี่ยวกับประตูด้วยก็เรียบร้อย
เข้ากด
อันนี้ชัดเจนหมดเลยนะ
เรียบร้อย
ครับ
ก็
ชัดเจนไม่มีอะไร
ริบคืน
นะ
นะหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งลำพูนก็เหมือนจะมีโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดนะปาดเข้าไปคนแรกไม่ได้คนสองไม่ได้มุยโลซ้ำตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบ
เอา
ดูเป็นจังหวะที่น่าจะได้ประตูตีเสมอที่สุดแล้วครับของเกมนี้ฝั่งลำพูน
ออสมันมานี่ไม่ได้ คือเกมรับของ BU ก็ต้องชมจริงนะ
ใช่นิติพล
นิติพงษ์เมื่อกี้เนี้ย
กับแบบกับตำแหน่งได้เร็วนี่คือจุด้ขายเขาเลย
โอ อ้าวและนี่ก็จุดขายครับนี่คืออีกหนึ่งกองกลางที่ต้องมีชื่อทำประตูทุกปี
นี่ดิโอ้โห
ใช่ครับ
คือปกเกล้าอนันต์
ดูดิ
เก่งมากๆกับการเติมขึ้นไปยิงจริงๆนะ
ถ้าข้างหน้าเขาเรียกว่าจมูกไวแต่เนี่ย timing ดี
ใช่ใช่ใช่
timing ดี
ครับ
แล้วไม่ว่าจะเป็นมามูดรุ่งรัตน์นิติพงษ์เนี่ย
อืม ครับ
ด้านข้างมีส่วนร่วมกับประตูเยอะมากปีนี้ของ BU อ่ะ
ใช่ครับ วิธีการเล่นด้วยต้องยอมรับว่าวิธีการเล่นของ BU เกมเยือนดี
ครับประเด็นก็คือผมว่าถ้าถามว่าเมื่อกี้เราคุยถึงอุทัยอ่ะ
อือฮึ
แล้วบอกว่าน่าเป็นห่วงจริงๆทรงของลำพูนเนี่ยดูน่าเป็นห่วงกว่าอุทัยนะในเรื่องของทั้งตัวผู้เล่นหรือวิธีการเล่นเนี่ยพี่จูนมองไง
คือพี่มองว่า กาม่าเองอ่ะเป็นคนหนึ่งที่มองว่าตัวเองต้องอ่านเอาชนะพอลืมในเรื่องของ shape เกมในคุณภาพการป้องกันอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะกาม่าสไตล์การเล่นคือเรามองแล้วว่าโอ้โหใช้ผู้เล่นแนวรุกได้มีพลังมากแต่พอเกมรับมีปัญหาจริงๆณเวลานี้โอเคถ้าลำพูนเล่นอย่างนี้อยู่ก็สุ่มเสี่ยงแต่ว่าอย่าลืมนะถ้าเขาเจอทีมในระดับเดียวกันเจอสุโขทัยมาแล้วไปแพ้สุโขทัย
ครับ อืม
นะเจอทีมที่ว่าเขาต้องเอาชนะได้อะอย่างเจอนครปฐมเนี้ยเขาต้องเอาชนะให้ได้
อืม อ่า
เพราะทีมอย่างเงี้ยมันต้องเปิดแลกกันประจวบทรงอย่างเงี้ยเขาต้องเอาชนะให้ได้
อืม
ครับ
ไม่งั้นตรงเนี้ยกาม่าจะเป็นลักษณะว่าลองผิดลองถูกพี่มองว่าเขากำลังเล่นกับทีมใหญ่ด้วยการที่แลกหมัด
อืม
มันไม่ควร
อ๋อ มันเขาเรียกว่าอะไรกำลัง position ตัวเองใน 3นัดแรกแล้วสุดท้ายคือมันไม่ได้
อืม ใช่ใช่
คือเอาตรง ลำพูนไม่ต่างกับอุทัยนะ
ไม่
เออ
เจอเขาเจอ BU
เจอหนักเหมือนกัน
อืม
เขาเจอ BU เกม
นี่ก็
โปรแกรม
ล่าสุด
เจอบี
อะตามโปรแกรมอะ
เจอบุรีรัมย์
อืม
ใช่
ถ้ากับว่าเจอหนักเจอเบาเกมเดียวเจอสุโขทัย
ใช่
ซึ่งเขาดันแพ้ไง
อืมนั่นแหละเห็นนะ
ในบ้านด้วย
มันอันนั้นเลยทำให้ทุกอย่าง
ที่พี่บอกมันสำคัญ ความมั่นใจมันเฟล
มันหนัก
นำก่อนด้วยนะวันนั้นอะนำก่อนด้วย
ถูก
นะครับนี่มีคนบอกว่าเคยคุยกับพี่อุเต้ก่อนเปิดลีก6นัดลำพูนขอ7แต้มนี่3นัดยังไม่มีแต้ม
ไม่คือเราพอเรามาลองมองภาพเราจะเห็นว่าแพ้
สุโขทัยเกมแรกแพ้
บุรีรัมย์
แพ้บุรีรัมย์มาเข้าใจได้
บุรีรัมย์
เข้าใจได้แพ้ BU
แพ้แบงคอกเข้าใจได้
เข้าใจได้แพ้สุโขทัย
แต่แพ้สุโขทัยในบ้านเนี่ยแหละ
เนี่ยแหละถ้ามีสัก 3หรือ4แต้มอันเนี้ยโอเคเข้าใจได้
ตรงนี้สำคัญ ครับ
แต่ก็ถือว่าหนักจริงนะ
ใช่ใช่
หนักกับการที่ไม่มีแต้มแล้วกัน
อ่ะแต่มันได้ดีช่วง FIFA Day พอดีมันมีเวลาได้จูนทีมใหม่พี่มองอย่างนี้
ผมถามหน่อยพี่จุน
อืม
ถ้าตอนพี่จุนคุมทีมตอนดีๆอ่ะ
ครับ
ชอบฟีฟ่าเดย์ไหม
พี่ก็คุมทีมดีอยู่แล้ว
ไม่
เอา พูดแบบให้กู
หมายความว่า
ท้อนะอย่างนั้น
คุมทีมแบบในช่วงที่ฟอร์มดีๆ
อ่า
แบบโหคุมเกษตร
เคยชนะต่อเนื่องมาอย่างนั้นอ่ะ
คุมเกษตรชนะ5เกมรวดแล้วหยุด
เฮ้ยไม่เคย
FIFA Day 3อาทิตย์อ่ะชอบไหมพี่
ไม่ชอบมันกำลังเครื่องติด
เออ
เหมือนอย่างเงี้ยอย่างพี่ธงเนี่ยกำลังเครื่องติด
เออ
ชนะมา2เกมติดแล้วมันต้องมาหยุดนะมันต้องมาจูนใหม่แต่ทีมที่เป็นรองไอ้ทีมที่พลาดมาใน
ไม่ชอบ
2-3 เกมที่ผ่านมาเนี่ย
ชอบ
มันเป็นทีมที่ได้แก้ไข
อ่า
อ๋อ
มันมีเวลาได้จูนได้คิดและแม้กระทั่งได้รอตัวผู้เล่นที่จะกลับมาสู่ทีม
ครับ
อ่า
เฉพาะทีมจะดีอันนี้มันเสียเปรียบเสียหายกับทีมที่ฟอร์มกำลังดีแต่ดีกับทีมที่ฟอร์มไม่ดี
ก็แสดงว่าที่คนเขาพูด ก็คือเรื่องจริงโค้ชไม่ชอบโค้ชทีมดีไม่ชอบฟีฟ่าเดย์
จริงมันเป็นธรรมชาติ มันก็เป็นบุคลิกหนึ่งอะถ้าไป FIFA Day ทีมที่แบบเล่นดีแล้วไปติดทีมชาติแล้วก็กลับมาทีมชาติผู้เล่นมันอาจจะโรย
อ่า
กลับมาฟอร์มมันก็จะแกว่ง
อ่า
ชุดเนี้ยใครติดทีมชาติเยอะหน่อยก็รับไปหน่อย
แบงคอกเนี่ย
อืม
เห็นไหม
แบงคอกแบงคอก
เห็นไหม
หกเลยใช่ไหมน่าจะ
เห็นไหม
แบงคอก
6-7 คนนะครับนี่ทีนี้เราพูดถึงปกเกล้าเมื่อสักครู่นี้เรื่องของสถิตินี่สุดยอดมากนะ
มันก็ ครับ อืม
จ่ายบอลไปในแดนสุดท้ายถึง10 ครั้งไม่แบ่งไปจ่ายให้เมืองทองบ้างวะ <laughs> 10 ครั้งปกเกล้านั้นเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนคนไม่ค่อยพูดถึงนะพี่จุน
คือ ปกเองเป็นนักเตะสไตล์เขาเรียกว่า aggressive ในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นบอลจังหวะนะเป็นบอลฉาบฉวยเก่งและเป็นบอลที่คิดล่วงหน้าได้เร็วแล้วพี่ใช้คำนี้ดีกว่าว่าเป็นเขาเรียก
อืม อ่า
timing อ่ะ
อ่าถูกถูก
นี่แหละคือองค์ประกอบเขามีแล้วยิ่งตรงกลางมีทศวรรษที่เป็นตัวตักให้เนี่ย
เออ
แล้วมีนิวที่เป็นตัวพุ่งให้อีก
อ๋อ
ใช่
คือองค์ประกอบรอบข้างอ่ะมาส่งเสริมให้เขาอ่ะต้องเล่นอย่างนี้
ก็ทำให้เขาทำในสิ่งที่เขาถนัด
ใช่เห็นไหมมันไม่ต้องทำอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่มากกว่านี้ครับ
คือตรงกลางของบียูมันเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่ลงตัวสามประสาน
เอาปกอาจจะสูงหน่อย
อืม
นิวเนี่ยผ่านตรงกลาง
ใช่จั่วให้
แล้วปิงทศวรรษเนี่ย
เป็นตัววางแจก
คอยสกรีนอ่ะไอ้สกรีนใครมาช่วยเกมรับ
ใช่
เป็น3ตัวไทยที่
เห็นนะ ที่พี่บอก
ดูไม่เป็นรอง
มันมี
BG ไม่เป็นรองบุรีรัมย์เหมือนกันนะ
บุรีรัมย์ไม่ไปลองไม่ไปลอง
ใช่ใช่ใช่
โอเคชื่อฉันอาจจะเป็นรอง
เขาสิทธิ์อาเทียบ
แต่พอการเล่นอ่ะ
ตรงกลางเขาเรียกว่าพอเอามาประกอบกัน3คนอ่ะ
อืม
ดีมากเพราะอย่างเมื่อวานอ่ะผมจำได้ว่าบทสัมภาษณ์ของดานโยพูดถึงกองกลางของเมืองทองอ่ะ
เออ อืม
สิ่งที่ BU เป็นอ่ะตอบมากนะว่า3คนมันคือ job ที่ balance กัน
อ่าถูกถูก
อืม
แต่ตัดไปที่เมืองทองอ่ะ job มันเหมือนกัน
ใช่
พิชชา
กับวีระเทพ
ทาคณะอย่างเงี้ย
คาคณะวีรเทพอืม
ทัศนะใช่ ทุกคนใช้บอลเดินทางมากกว่าที่จะไปกับบอล
ครับผมอ่ะเดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อยสิแฟน
ครับ
ครับ
แบงคอกเขาว่าไง มีคนบอกว่าปกเกล้าจะดีถ้าใช้เป็น
อืม
นะครับผม
ยืมคู่มือไป
ยืมคู่มือ หรือโค้ชแบนไปเป็นประธานเทคนิค
โอ้ยนี่ปกติดทีมชาติในรอบกี่ปีอ่ะ
นานเหมือนกันนะ
นานเหมือนกันนะ
นานเหมือนกัน
โอ้ยจะจำภาพปกเกล้าทีมชาติไม่ได้ละ
นะครับผม